สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องเพลินจัง channel นะคะทุกคน เย้ เฮ้ย เสียงใครอะ
มามาเองค่ะ วันนี้น้องเพลินจะมาเล่นเกมอะไรคะ
ดูแลทารกค่ะ
วันนี้น้องเพลินจะมาช่วยหมามาเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นลุยเลย
กดเลย อึ๊บ
แม่จะทำงานบ้าน ช่วยแม่ดูแลโจโจ้ด้วยนะ โอ้ไม่นะผ้าอ้อมโจโจ้สกปรกแล้ว
อ๋อ
เรามาอาบน้ำให้เขากัน
โอเค
อาบ
น้องอยากอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำ อาบน้ำ โจโจ้อดใจรอที่จะอาบน้ำไม่ไหวแล้ว เขาดูไม่สบายตัว ในผ้าอ้อมสกปรกเรามาช่วยโจโจ้ถอดผ้าอ้อมก่อนนะ
อ๋อ โอเคจึ๊บ จึ๊บ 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 นี่เอาทิ้งขยะเลย
เรามาทาโลชั่นหอมๆ เพื่อป้องกันผดผื่น
นี่ไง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 
และสิวหยากกร้านกันนะ
นี่ไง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  ได้แล้วนี่ไงนี่ไงใส่หัวใส่หัวใส่หัวใส่ตัวใส่ตัวใส่หน้าเลย
เรามาถูสบู่สักหน่อยเพื่ออาบน้ำโจโจ้ให้สะอาด
ว้าว ดูดิทุกคนสบู่เป็นสีชมพูทั้งที่น้องเป็นผู้ชาย
กัน
เรียบร้อยสบู่เต็มตัวเลย นี่นะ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 อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนี่นะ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  เหมือนแกล้งน้องไงไม่รู้ นี่ผมก่อนผมก่อน
โจโจ้อาบน้ำเสร็จแล้ว เรามาใส่ผ้าอ้อมผืนใหม่ให้เขากันนะ
นี่คือผ้าอ้อม นี่ไง เราต้องติดเข้าไปก่อนนะทุกคนจึ๊บจึ๊บ
โจโจ้ดูสบายตัวแล้ว
อ๋อ น้องน่ารักอ่ะเหมือนจริงมากเลยทุกคน
โจโจ้หิวแล้ว เรามาทำอะไรให้เขากินที่ห้องครัวกันนะ
น้องหิว น้องหิว กินข้าว กินข้าว
เราจะทำอาหารอะไรให้โจโจ้ได้บ้าง คัสตาร์ดไข่
โอ้โหคัสตาร์ดไข่
โจ้อยากกินคัสตาร์ดไข่นึ่ง เรามาทำมันกันเถอะ
คัสตาร์ดไข่ ปุ๊บ อ่ะ นี้อะดึดอะดึดโอ้
ตอกไข่ลงไป
ใส่น้ำอุ่นใช่ไหม น้ำอุ่น ใส่อะไรเนี่ย เกลือหรือน้ำตาล
เกลือ น่าจะเป็นเกลือลูก
เกลือ
แล้วก็จัดการใช้ช้อนคน
กวนไข่ให้เข้ากันดี
สนุกมาก สนุก สนุก โอ้ใส่เตาอบ ปุ๊บ กดตรงนี้ ลากันลากัน เรียบร้อย โอ้โหร้อนมาก
คัสตาร์ดไข่นึ่งร้อนเกินไป
ควันขึ้น
เราปล่อยให้เย็นลงก่อน
โอเค อืด อืด น้องเหี่ยวแล้วน้องเหี่ยวแล้ว
คัสตาร์ดไข่นึ่งกลิ่นหอมเชียว
ว้า ว
โจโจ้อดใจรอที่จะได้ชิมไม่ไหวแล้ว เรามาป้อนอาหารให้เขากัน
มา อ้าวน้องกินใหญ่เลยน้องหิว โอ้โหกิน3 คำหมดเลย อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำผลไม้
น้องอยากกินน้ำผลไม้
โจโจ้อยากได้น้ำผลไม้สักหน่อย เรามาทำน้ำผลไม้ให้เขาสักแก้วกัน
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
โอ้
กีวีฟรุต
กีวีฟรุต
ส้ม
ส้ม แล้วก็กดตรงนี้
ปั่นซะเลย
ปั่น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 โอ้ ทำไมน้ำมันสีเขียวขนาดนี้
โอ้โห น้ำผลไม้หวานเสร็จแล้ว
ว้าวเอาให้โจจิ้ว
ดื่มเลยจ้าเพื่อสุขภาพ
หมดแล้ว มีหัวใจขึ้นเพียบเลย
เล่น เล่น
น้องอยากเล่น
โจโจ้อยากเล่นของเล่น เรามาเล่นกับเขากัน
อยากเล่นบ้านไม้เหรอน้องหืม น่ารักจริงๆ
มีของเล่นมากมายในห้องของเล่น เราน่าจะเล่นของเล่นชิ้นไหนดีนะ
อันนี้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 เอามันหายไปอ่ะ
มีบล็อกไม้เยอะแยะเลย เรามาเรียงบล็อกเป็นชั้นๆกัน
อันนี้กันแล้วกัน อันนี้ต่อเข้าตรงนี้ ตรงนี้ต่อตรงนี้โอ้ ชิบ ต่อง่ายๆ
นี่เป็นบ้านบล็อกไม้ที่สวยจริงๆนะ
ว้า ว น่ารักจังเลย
น้องโจโจ้หัวใหญ่มากๆเลย
โจโจ้ดูมีความสุข ได้เวลานอนแล้ว เรามาพาโจโจ้ไปที่ห้องของเขากัน
น้องโจโจ้ง่วง ไปนอนกันเถอะ
โจโจ้ควรดื่มนมสักหน่อยก่อนเข้านอน เขาจะได้โตไวๆ
ว้าว ดื่มนม
ช่วยเอานมมาให้โจโจ้แก้วหนึ่งนะ เรามาเติมน้ำอุ่นสักหน่อยก่อน
น้ำอุ่น
จากนั้นเทนมผงลงไป
หนึ่งช้อ
1 ช้อน
น สองช้อน
2 ช้อน
สามช้อน
3 ช้อน 3ช้อนเหรอ
ปิดฝา
โอเคปิดฝาก่อน
และทำยังไงคะ
เขย่า
ขวด
มัน
นมพร้อมแล้ว
น้องหิวแล้ว
ฟังนะ ท้องโจโจ้ร้องแล้ว เรามาป้อนนมให้เขากันนะ
มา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 
เอ้ยจูโน่ กินหมดเลย
เรามาห่มผ้าห่มให้โจโจ้นะ เขาจะได้ไม่เป็นหวัด
โอเค ชุดผมเลยสองสีซะด้วย แล้วก็ใส่อันนี้เหรอ
เปิดเพลงเบาๆ จะได้กล่อมน้องนอนไงลูก
อ๋อ ตอนนี้น้องก็หลับแล้ว
หลับฝันดีด้วยดนตรีกล่อม
วันนี้น้องเพลินก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเพลินจัง channel ด้วยนะคะทุกคน วันนี้น้องเพลินขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ว้าว หลับปุ๋ยเลย